จ้า สวัสดีจ้า อันนี้เป็นช่วงบ่ายแล้วจ้า สิพามาเบิ่งถอนมันผัก ต้นผักมันเหลือง มันแก่แล้ว บัดนี้ก็สิเปลี่ยนปลูกผักใหม่ ว่าสิลงผัก ปลูกผักขึ้นฉ่ายจ้า แต่อันนี้สิถอนผักเก่าออกก่อน มันเหลืองแล้ว พามาเบิ่งจ้า เนี่ย ผักเหลืองแล้ว สิเปลี่ยนผัก ปลูกผักใหม่ โอ้ ถอนออก ตัก เกิดเพลี้ย อุ๊ย <laughs> หลงถอนอันนี้ โอ้ อันนี้ถอนออกแล้ว วันนี้ว่าสิพรวนดิน เฮ็ดแปลงดินใหม่ เฮ็ดพรวนดิน มันสิเอาผักขึ้นฉ่ายปลูก ผักมันเหลือง มันแก่แล้ว เอาเสียมนั่นล่ะจ้า มาเฮ็ดยังง่าย ดินมันก็เปียกอยู่ ขึ้นฉ่ายต้องเพาะเมล็ดก่อน ให้มันงอกแล้วค่อยเอามาลงแปลง ลงแปลงปลูก โอ้ นี่นั่นมันเปียกอยู่ ก็เลยพรวนดินง่าย โอ้ เอามานี่จ้า ถอนผักอันนี้ออกแล้ว ผักอันกวางตุ้งออกแล้วเป็นสิ เดี๋ยวไปซื้ออันเมล็ดมากัน เมล็ดขึ้นฉ่ายมาแล้วมาเพาะ มาอันเพาะให้มันเกิดแล้ว เก็บหญ้าออก เตรียมแปลงไว้ เอา อันนี้เตรียมแปลงไว้ปลูกผักขึ้นฉ่าย อันนี้ก็สิเป็นผักบุ้ง งามละ งามละ เก็บกินแล้ว นี่ก็อันผักอีตู่ที่ปลูกวางมื้อนั้น มันติดแล้วล่ะนะ ติดแล้ว ต้นมันติดแล้ว ผักชี ผักชีนี่เกิดหลายเด้อจ้า เกิดขึ้นมาหลายแล้วคุณ แตกใบอัน แตกใบอัน แตกใบหลายแล้ว มันบักพริก จ้า กะมื้อนี้กะส่ำนี้ล่ะจ้า ตอนนี้เป็นช่วงบ่าย อันถอนต้นผักอันกวางตุ้งออก มันแก่แล้ว วันนี้ก็สิลงอันปลูกเพาะไอ้ต้นสละ ไอ้ต้นขึ้นฉ่าย รออันซื้อเมล็ดมาอยู่จ้า ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า